ทุกคนนะผมจะเล่นฟอเรนติโนให้ดู นี่เมื่อกี้คัดไปขอโทษกดผิด ว้าว เอาเล่นนาวีกันเลย นะครับ นะครับ หนึ่งหนึ่งตึงตึง อัพเลยไปเลยฟอร์เรน ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับอ๋อจะมีหน้าก็ไม่รู้ละ จะมีหน้าไม่อยู่แล้ว เออจะหลับ นี่ก็นี่ก็วนอยู่นั่นแหละ บอทเล่นอยู่ ผมแรงแพทนะมันไม่น่าจะเจอบอทได้นะคนเล่นแพทอะ กรัชกรัชโอ้ยมาดิมาดิ อันเนอร์ เราก็ไปกันมา เรือขนาดนั้นไม่กัดหรอก เอาไงไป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  เอาลำคลิป
I'm not a fan of horror stories, but I do recognize
ลำคลิป on my own with the teacher ห้าผืนนะครับห้าผืน ตัวมันโง่มากเลยแข่งกูตีอีกทีอย่างนี้มันยังไม่สู้เลย ตายพวก ครับพูดตรงๆเลยผมอยากเล่นให้จบมากๆทำให้ มาคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องรู้ผมเล่นอะไรอยู่ โอ้โห จะไปแค่สิบแปดมานี่มานี่
หญิงตั้งแต่กลางแขนแล้ว ฮะสามทุ่มแล้ว ทำไมต้องให้คุณยายพูดซ้ำๆซากๆ ต้องรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองด้วย
แค่นี้พี่แค่นี้